สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Midnight with MarchMellow นะครับ ในคืนหนึ่งของบาหลี เมืองทั้งเมืองนั้นจะมืดสนิท ก่อนที่จะมีเสียงกลองที่ดังขึ้น และเหล่ารูปปั้นยักษ์ปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นจากไม้ไผ่และกระดาษ จะถูกแห่ไปทั่วเมือง นี่คือ OgohOgoh พิธีกรรมสุดลึกลับที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งความเชื่อครับ OgohOgoh คือหุ่นยักษ์หน้าตาน่ากลัว ทำจากไม้ไผ่ กระดาษ หรือแม้แต่หนัง ซึ่งมักจะถูกตกแต่งไปด้วยสีสันที่จัดจ้าน หุ่นเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในพิธี Nyepi เดย์ หรือวันแห่งความเงียบของบาหลี Nyepi เป็นวันหยุดตามศาสนาฮินดู ซึ่งจะต่างจากชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่ครับที่นับถืออิสลาม Nyepi นั้นไม่มีวันกำหนดที่ตายตัว เชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจากการเดินทางของอาจิซากาจากอินเดีย ที่นำการเฉลิมฉลองปีใหม่มาสู่เกาะบาหลี โดยเทศกาลนี้ครับ มักจะจัดกันเป็นเวลา สาม วัน วันแรกจะเป็นวันที่พราหมณ์จะทำพิธีบวงสรวงเทพยดา และสวดมนต์ขอพรกัน ไฮไลท์มันอยู่ที่วันที่สองนั่นแหละครับ เพราะว่าทุกคนจะเริ่มแห่หุ่น OgohOgoh ซึ่งเปรียบเสมือนกับตัวแทนของเหล่าทวยเทพที่มีหน้าตาที่ดุดันและน่าเกรงขามออกไปตามท้องถนน เพื่อที่จะขับไล่ภูตผีปีศาจให้ออกไปจากพื้นที่ของเกาะบาหลี และเมื่อทำการแห่เสร็จ หุ่น OgohOgoh ก็จะถูกเผาทิ้ง ไฟที่ลุกโชติช่วงท่ามกลางเสียงสวด เสียงหัวเราะ และเสียงร้องโหยหวน ราวกับว่าปีศาจกำลังดิ้นทุรนทุราย เปรียบเสมือนกับการทำลายสิ่งชั่วร้ายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความอิจฉาริษยา ความโกรธ ความโลภ หรือพลังมืดที่เกาะกินจิตใจของมนุษย์ครับ และในวันที่สามนี้เอง หลังจากที่เมื่อคืนมีการเฉลิมฉลองกัน ก็จะเข้าสู่วัน Nyepi ซึ่งเป็นวันแห่งการหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนในบาหลีจะหยุดทำกิจกรรมทั้งหมด ไม่มีการออกจากบ้าน ไม่มีการทำอาหาร ไม่มีการจุดไฟ และแม้แต่กระทั่งสนามบินเองครับ ก็จะปิดในวันนี้ครับ ซึ่งมันก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยครับ ที่ไม่สามารถออกไปเดินเล่น หรือท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆได้ และถ้าหากว่าคุณฝ่าฝืน ก็อาจจะถูกตำรวจจับ แล้วส่งให้คุณไปนอนเล่นในคุกเป็นเวลาหนึ่งคืนได้ครับ ชาวบาหลีเชื่อว่าในวันนี้พวกสัมภเวสีที่ถูกขับไล่โดย OgohOgoh ในคืนวันที่สอง จะหนีออกมาหาที่อยู่ใหม่ จึงจะต้องแกล้งทำเป็นว่าเกาะแห่งเนี้ยร้าง ไร้ผู้คน เมื่อผีไม่เจอใครให้เกาะกิน มันก็จะหนีลงทะเลไป และเกาะบาหลีก็จะกลับมาบริสุทธิ์อีกครั้ง ทุกวันนี้ครับ OgohOgoh ไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรม แต่ว่ามันได้กลายเป็นผลงานศิลปะอันยิ่งใหญ่ ซึ่งคุณก็สามารถชมได้ที่ พิพิธภัณฑ์ OgohOgoh Museum ในเมืองเมงวี ประเทศอินโดนีเซียครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสสักครั้งในชีวิต คุณอยากที่จะเข้าไปสัมผัสค่ำคืนแห่งไฟ พิธีกรรมแห่งปีศาจ และความเงียบงันของบาหลีในเทศกาลนี้ดูสักครั้งไหมครับ